สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับรายวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงในเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าในหน่วยนี้เราจะพูดถึงอะไรบ้างนะคะ เรื่องแรกนะคะเราก็จะพูดถึงในเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ การใช้อินเทอร์เน็ต การค้นหาข้อมูลนะคะ บริการต่างๆบนอินเทอร์เน็ต และก็ข้อควรปฏิบัติในการใช้อินเทอร์เน็ตนั่นเองเรามาดูเรื่องแรกกันก่อนนะคะ เครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะเห็นว่าในสมัยโบราณและก็ปัจจุบันน่ะมันมีความแตกต่างกันมากเลยเนาะนะคะ เพราะอะไร สมัยโบราณนะคะ การสื่อสารของมนุษย์ในสมัยนั้นน่ะ เขาจะใช้เครื่องมือที่มีอยู่ตามธรรมชาตินะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งสัญญาณโดยการเคาะเสียง แต่ก็คือเป็นในระยะใกล้ๆนะคะ หรือเป็นการส่งสัญญาณโดยการใช้ควันนะคะ ควันไฟที่มันอยู่ในระยะไกลๆ ซึ่งปัจจุบันเราก็ยังได้เห็นข่าวเนาะ ก็มีแบบว่าคนติดเกาะอย่างเงี้ย เขาไม่มีอุปกรณ์หรือเครื่องมือเขาจะทำยังไงนะคะ เขาก็อาจจะเขียน เอส โอ เอส นะคะ หรืออ่าก่อก่อไฟเพื่อให้มันมีควัน แต่เราก็ต้องดูว่ามันเป็นพื้นที่โล่งหรือเปล่านะคะ แต่เมื่อเทียบปัจจุบันนะคะ การสื่อสารในมันในยุคปัจจุบันนะคะ ก็คือมีการพัฒนาตามความเจริญก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์และก็เทคโนโลยีนะคะ ทำให้เราได้มีอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะ มาใช้ ในการสื่อสารแล้วก็ทำให้ชีวิตเรานั้นสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ เราดูในยุคของคอมพิวเตอร์นะคะ เราจะเห็นว่า วิวัฒนาการของคอมพิวเตอร์เนี่ยกว่าที่มันจะมาเป็นเครื่องที่เราใช้กันอยู่ปัจจุบัน นักเรียนจะเห็นได้ว่าเครื่องสมัยก่อนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะใหญ่มากๆนะคะ เพราะว่าอะไรเขาทำมาเพื่ออำนวยความสะดวกสบายให้กับเราก็จริง แต่เขาใช้เกี่ยวกับในเรื่องของการคิดคำนวณ นะคะ ไม่ได้มาแบบว่าอำนวยความสะดวกให้เราปัจจุบันว่าได้เพลิดเพลินได้ดูหนังดูซีรีส์เล่นเกมนะคะ ไม่เลยนะคะ คนในสมัยก่อนเนี่ยเขาคิดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์เนี่ยขึ้นมาเพื่อใช้ในเรื่องของการคำนวณนั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเรานะคะดูในตัวของกิจกรรมที่หนึ่งก่อนนะคะ กิจกรรมที่หนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของเครือข่ายคอมพิวเตอร์นะคะ โดยกิจกรรมที่หนึ่งนี้ก็คือเราจะให้ภาพสองภาพนะคะ ภาพแรกอ่ะพวกเราเห็นเป็นอะไรเอ่ย นะคะ คนเขากำลังทำอะไรกัน คนป่ากำลังทำอะไรกันเลยนะคะ มีควันขโมงโขงเฉงขึ้นมาเลยนะคะ ส่วนภาพที่สองนะคะ ก็จะเป็นภาพเด็กน้อยกำลังใช้อะไรนะคะ อุปกรณ์โทรศัพท์มือถือนั่นเองนะคะ ฉะนั้นเราก็เปรียบเทียบภาพสองภาพนะคะ ว่ามันมีความเหมือนและแตกต่างกันอย่างไรนะคะ จากนั้นนะคะ พวกเราก็ทำลงไปในหนังสือเรียนวิชาเทคโนโลยีวิทยาการคำนวณของเราในหน้าที่ สี่สิบสอง และ สี่สิบสาม นั่นเองนะคะอ่ะโอเคนะคะ จากนั้นเรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์เทคโนโลยีนะคะมีอะไรบ้างนะคะอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆที่เราเห็นอยู่ในปัจจุบันก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มนุษย์ประดิษฐ์ขึ้นมาด้วยกว่าด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์เพื่ออำนวยความสะดวกในการทำงานแล้วก็การดำเนินชีวิตประจำวันนะคะไม่ว่าจะเป็นในเครื่องคอมพิวเตอร์นะคะเครื่องปรินเตอร์นะคะกล้องดิจิตอลโทรศัพท์มือถือโทรทัศน์วิทยุอุปกรณ์สื่อสารต่างๆนะคะล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องซักผ้าหม้อหุงข้าวนะคะกระติกน้ำร้อนนะคะ ล้วนแล้วแต่เป็นอุปกรณ์เทคโนโลยีทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะเราดูต่อเนาะนะคะคราวนี้มาพูดถึงในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะการใช้อินเทอร์เน็ตคืออะไรนะคะคุณครูเชื่อว่าพวกเราก็เก่งอยู่แล้วนะคะในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะคะ การใช้อินเทอร์เน็ตก็คือบริการบนอินเทอร์เน็ตที่ได้รับความนิยมก็คือการเข้าสู่บริการเว็บไซต์ต่างๆนอกจากนี้นะคะก็ยังมีองค์ประกอบที่เราควรจะรู้จักดังนี้นะคะ อันแรกเลยนะคะก็จะเป็นเว็บไซต์ที่เราพูดว่าเราเข้าเว็บไซต์นี้เว็บไซต์เว็บไซต์นี้นะคะแต่การที่เราจะเข้าเว็บไซต์ได้เราก็ต้องมีเว็บเบราว์เซอร์นะคะเราก็ต้องรู้จัก ยู อาร์ แอล นะคะและอะไรอีกเอ่ย นะคะ ก็จะมี เอช ที ที พี นะคะ World Wide Web นะคะ Web Page นะคะแล้วก็จะเป็น Home Page นะคะแล้วก็ลิงก์ต่างๆที่มันสามารถเชื่อมโยงกันไปได้นะคะคราวนี้เรามาดูในหน้าบริการของ Google กันนะคะหน้าบริการ Google เราก็รู้จักกันอยู่แล้วเนาะเวลาที่เราจะค้นหาข้อมูลนะคะก็จะพิมพ์ลงในช่องค้นหาที่มันมีรูปแว่นขยายเนาะนะคะมีปุ่ม refresh มีปุ่มย้อนกลับนะคะมีแถบชื่อนะคะว่าเราอยู่หน้านั้นๆอยู่หน้าไหนนะคะมีแถบที่อยู่นะคะแล้วก็เป็นพื้นที่สีขาวที่เราเห็นเวลาที่เราค้นหาข้อมูลมันก็จะเป็นพื้นที่สำหรับในการแสดงเนื้อหาให้เรานั่นเองนะคะต่อไปมาพูดถึงในเรื่องของการค้นหาข้อมูล การค้นหาข้อมูลก็คือการค้นหาข้อมูลที่เราสนใจเฉพาะเจาะจงบนอินเทอร์เน็ตนะคะก็คือเป็นการพิมพ์ข้อความที่เราสนใจลงในเว็บไซต์ลงในโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์นะคะหรือเราจะใช้คำ keyword นะคะอย่างเช่น เราต้องการที่จะรู้จักนักร้องวงไอดอลวงนี้ Blackpink นะคะเราก็ search เลยเราอยากจะดูเป็นแบบรูปนะคะหรือเราดูจะเป็นคลิปวิดีโอเราก็สามารถที่จะหาได้ดูได้เหมือนกันนะคะอันนี้ก็เป็นหน้าต่างของ Google ที่เรานิยมใช้กันปัจจุบันเนาะใช้สำหรับในการค้นหาเหมือนคำที่บอกว่าเราอยากรู้อะไรเดี๋ยวนี้เราไม่เปิดพจนานุกรมแล้วเป็นยังไงคะเปิด Google ค่ะรู้แน่นอนนะคะ อ่ะต่อไปนะคะก็จะมาพูดถึงว่า เราต้องถามตัวเราว่าเราเคยใช้งานอินเทอร์เน็ตนะคะในการสืบค้นหาข้อมูลอะไรบ้างเอออย่างเช่นถ้าถ้าเป็นครูเนาะครูก็จะแน่เลยค้นหาเส้นทาง ค้นหาเส้นทางใน Google นะคะหรือค้นหาร้านอาหารนะคะหรือจะเป็นคำศัพท์ภาษาอังกฤษหรือ อะไรก็แล้วแต่ที่ที่เราไม่รู้อะที่เราต้องการที่จะรู้แล้วก็ใช้อินเทอร์เน็ตนี่แหละในการค้นหาเพราะว่ามันสะดวกรวดเร็วแล้วก็สบายกับการที่ว่า เออเราต้องนั่งรถขับรถไปห้องสมุดมันก็นานแล้วกว่าจะไปหาเจอเนาะเพียงแค่เรามีอินเทอร์เน็ตคลิกเดียวเราก็รู้แล้วนึกบอกว่าเราต้องใช้อินเทอร์เน็ตในทางที่ถูกที่ควรนั่นเองนะคะเรามาดูกันค่ะว่าบริการของอ่าบริการบนอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง นักเรียนเคยใช้อันไหนบ้างนะคะอีเมลเคยใช้ไหมหรือที่เรียกว่าไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์การส่งจดหมายโดยที่เราไม่ต้องเขียนแล้วเนาะพิมพ์ข้อความกดตึ้งเดียวก็ส่งถึงไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่แต่ถ้าสมมติว่าเป็นการ เขียนจดหมายส่งโดยไปรษณีย์โอ้ก็หลายวันนะกว่าจะถึงนะนะคะแต่เป็นการใช้ถ้าเราเป็นการใช้ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือว่าอีเมลแป๊บเดียว ก็ถึงแล้วนะคะบริการต่อไปนะคะก็คือ YouTube นะคะ อันนี้แน่นอนดูหนังฟังเพลงใช้บริการนี้แน่นอนนะคะหรือว่าจะเป็นในเรื่องของเครือข่ายสังคมออนไลน์ Social Network นะคะที่เรารู้จักน่าจะมีมากกว่านี้ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter นะคะ Facebook นี่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วและตอนนี้ที่มาดังๆเลยก็คือ TikTok นั่นเองนะคะแล้วก็บริการที่ใช้สำหรับในการค้นหาข้อมูลก็คือบริการของ Google เองนะคะต่อไปนะคะ เมื่อเราใช้บริการบนอินเทอร์เน็ตแล้วเราก็ต้องระมัดระวังและก็ต้องมีข้อปฏิบัติในการใช้งานอินเทอร์เน็ตด้วยนะคะนักเรียนต้องระมัดระวังนะคะในเรื่องของการกดไลค์กดแชร์ข้อมูลต่างๆที่เรายังไม่รู้ยังไม่แน่ชัดนะคะฉะนั้นนักเรียนก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะฉะนั้นข้อควร ปฏิบัตินะคะบัญญัติสิบประการของการใช้อินเทอร์เน็ตหรือว่ามารยาทในการใช้อินเทอร์เน็ตที่เรียกว่าบัญญัติสิบประการนะคะมีอะไรบ้างหนึ่งเลยต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์ทำร้ายหรือว่าละเมิดสิทธิของผู้อื่นต้องไม่รบกวนการทำงานของผู้อื่นนะคะไม่มีการสอดแนมแก้ไขหรือว่าเปิดดูแฟ้มข้อมูลลับของผู้อื่นนะคะไม่ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อในการโจรกรรมข้อมูลข่าวสารของผู้อื่นมาโดยที่ไม่ใช่ของเรานะคะต้องไม่ใช้คอมพิวเตอร์สร้างหลักฐานที่เป็นเท็จ ไม่คัดลอกโปรแกรมของผู้อื่นที่มีลิขสิทธิ์นะคะไม่ละเมิดการใช้ทรัพยากรคอมพิวเตอร์โดยที่ตนเองไม่มีสิทธิ์ ไม่นำเอาผลงานของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ต้องคำนึงถึงสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับสังคมที่เกิดจากการกระทำของตัวเราเองว่าถ้าเราทำไปแล้วมีผลกระทบไหมนะคะ ต้องใช้คอมพิวเตอร์ นะคะ ค่ะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะเราต้องคำนึงสิ่งที่ที่เราทำนะคะต้องไม่มี ผลกระทบกับ ผู้อื่นนะคะเราต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะและก็ต้องใช้คอมพิวเตอร์นะคะโดยเคารพกฎหมายกฎกติกากฎระเบียบนะคะที่มีอยู่ในสังคมด้วยนะคะอ่ะโอเคนะคะสำหรับวันนี้เราก็จบในเรื่องของอ่าการใช้อินเทอร์เน็ตเนาะนะคะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปเจอกันในหน่วยต่อไปนะคะฉะนั้นงานที่คุณครูให้เนาะหนูก็ไปทำให้เรียบร้อยนะคะโดยที่ ดูนะคะ ความรู้เนื้อหาจากในหนังสือเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ดูจากคลิปที่คุณครูทำให้นะคะ เพิ่มเติมหรือนะคะ พวกเราจะ search หาในอินเทอร์เน็ตเพิ่มเติมก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ